เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีสาระสำคัญตามบันทึกลงนามเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษา การถ่ายทอดเทคโนโลยี การบริการวิชาการ การวิจัย เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของกระบวนการผลิตบัณฑิตและพัฒนากำลังคน ตลอดจนเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงาน ในการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน และเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรียินดีร่วมส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการ เช่น การพัฒนาสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการมีงานทำ การพัฒนาระบบส่งเสริมสมรรถนะการเรียนรู้ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาหลักสูตร การจัดกิจกรรมทางวิชาการ การพัฒนาด้านภาษา การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน การใช้สถานที่ วัสดุและครุภัณฑ์ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ยินดีให้การสนับสนุนในการจัดการเรียนการสอน การถ่ายทอดเทคโนโลยี การบริการวิชาการและการวิจัยแก่คณาจารย์และนักศึกษา การรับนักศึกษาและบุคลากรของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ในการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษา ที่เป็นไปตามเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีโดยบันทึกลงนามความร่วมมือฉบับดังกล่าว มีระยะเวลาของสัญญา ห้า ปี คือระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด